สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เต่าน้อยคอยตรงนี้ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆ จึงสำคัญ ผมคือเพื่อนข้างๆของคุณ ที่อยากนั่งเล่าเรื่องเล็กๆ เพื่อให้หัวใจคุณเบาขึ้นอีกนิดในวันนี้ ในตอนที่ผ่านมาเราได้คุยกันเรื่อง การสร้างพลังใจใหม่ Renewing Your Inner Strength ว่าพลังใจคือเชื้อเพลิงที่ทำให้เรายังยืนหยัดและก้าวไปข้างหน้าได้ แม้โลกจะไม่อ่อนโยนเสมอไป และในวันนี้ผมอยากชวนคุณมาสำรวจอีกหนึ่งสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้ชีวิตของเราไม่เพียงก้าวไปข้างหน้า แต่ก้าวไปอย่างมั่นคงและไม่เหนื่อยเกินไป นั่นก็คือ การสร้างสมดุลในชีวิต Finding Balance in Life เพราะชีวิตที่เอนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป ย่อมทำให้หัวใจเหนื่อย และรู้สึกขาดหาย แต่ชีวิตที่มีสมดุลจะทำให้เรารู้สึกพอดี เต็ม และสงบมากขึ้น ถ้าคุณพร้อมแล้ว มานั่งพักใจและออกเดินทางไปด้วยกันครับ
ทำไมสมดุลจึงสำคัญต่อหัวใจมนุษย์ ชีวิตเปรียบเหมือนการเดินบนเส้นเชือกที่ยาวไกล หากเราก้าวเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป ย่อมเสี่ยงที่จะล้ม สมดุลจึงไม่ใช่เรื่องหรูหราที่ใครบางคนเท่านั้นจะได้มี แต่เป็นรากฐานสำคัญของการใช้ชีวิตที่ทำให้หัวใจเรายังยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง 1. สมดุลช่วยลดความเหนื่อยล้าในใจ เมื่อเราโฟกัสไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป เช่น ทำงานอย่างหนักโดยไม่พัก หรือเอาใจใส่คนอื่นจนลืมดูแลตัวเอง หัวใจย่อมรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างรวดเร็ว สมดุลทำให้เราหยุดพักได้บ้าง เพื่อไม่ให้ไฟในใจมอดดับ 2. สมดุลทำให้เรารู้สึกเต็มไม่ขาดหาย ชีวิตที่ดีไม่ใช่การมีทุกอย่างเท่ากัน แต่คือการมีพอในสิ่งที่สำคัญต่อหัวใจ หากเราใส่ใจแต่งานจนละเลยความสัมพันธ์ เราอาจประสบความสำเร็จภายนอก แต่หัวใจกลับรู้สึกว่างเปล่า สมดุลจึงทำให้เราไม่รู้สึกขาดด้านใดด้านหนึ่งเกินไป 3. สมดุลช่วยให้เราเข้าใจคุณค่าของการพักผ่อน การหยุดพักไม่ใช่การเสียเวลา แต่คือการฟื้นแรงเพื่อเดินต่อได้ยาวขึ้น การสร้างสมดุลระหว่างการทำและการพัก จะทำให้เรามีพลังที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพและเบาสบายมากขึ้น 4. สมดุลช่วยให้ความสัมพันธ์เบ่งบาน หากเราให้เวลากับคนรอบข้างพอๆกับการดูแลตัวเอง เราจะมีพลังใจมากพอที่จะแบ่งปันความรักและความเข้าใจได้ โดยไม่รู้สึกถูกพราก สมดุลทำให้เราสามารถรักผู้อื่นได้ โดยไม่สูญเสียความรักที่มีต่อตัวเอง 5. สมดุลสร้างความสงบในหัวใจ หัวใจที่สมดุลคือหัวใจที่ไม่สุดโต่งไปในด้านใดด้านหนึ่งเกินไป เมื่อเรารู้จักพอดี เราจะไม่กังวลเกินไป ไม่กดดันตัวเองเกินไป และไม่ละเลยความสุขเล็กๆ ที่อยู่ตรงหน้า ท้ายที่สุด สมดุลคือรากฐานที่ทำให้เรายังเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่สมบูรณ์แบบ แต่คือการรู้จักหาจังหวะที่พอดีกับหัวใจและชีวิต การมีสมดุลไม่ได้ทำให้ชีวิตไร้ปัญหา แต่ทำให้เราพร้อมเผชิญทุกปัญหาด้วยใจที่สงบและมั่นคง
สัญญาณที่บอกว่าชีวิตกำลังเสียสมดุล หลายครั้งเราคิดว่าชีวิตยังไปได้อยู่ แต่แท้จริงแล้ว หัวใจกำลังส่งสัญญาณเตือนว่า เรากำลังเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป การสังเกตสัญญาณเหล่านี้จึงสำคัญ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูสมดุลในชีวิต 1. ความเหนื่อยล้าเรื้อรัง ต่อให้ได้นอนเต็มที่ แต่ตื่นเช้ามาก็ยังรู้สึกไม่มีแรง หรือรู้สึกเหมือนพลังชีวิตถูกดูดหายไปเรื่อยๆ นี่คือสัญญาณว่าชีวิตเราอาจกำลังเอียงไปด้านการทำงาน หรือภาระมากเกินไป โดยที่หัวใจไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างแท้จริง 2. เวลาหมดไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนละเลยด้านอื่น บางคนทุ่มสุดตัวให้กับงาน จนไม่มีเวลาให้ครอบครัวและเพื่อน บางคนโฟกัสกับการดูแลผู้อื่น จนลืมดูแลสุขภาพกายใจของตัวเอง การเอนเอียงแบบนี้ทำให้ชีวิตไม่สมดุล และเกิดความรู้สึกขาดหายขึ้นมา 3. ขาดความสุขแม้จะมีสิ่งที่ควรทำให้สุข แม้จะมีงานดี ครอบครัวพร้อม หรือสิ่งอำนวยความสะดวกครบ แต่หัวใจก็ยังรู้สึกว่างเปล่าและไม่พอใจ นั่นเพราะชีวิตเอียงเกินไปด้านใดด้านหนึ่ง จนไม่ได้เติมเต็มสิ่งที่หัวใจต้องการจริงๆ 4. ความสัมพันธ์เริ่มเปราะบาง เมื่อเราโฟกัสกับสิ่งใดมากเกินไป เรามักจะเผลอละเลยคนที่เรารัก ส่งผลให้ความสัมพันธ์ค่อยๆ ห่างเหิน หรือเกิดความตึงเครียดขึ้น การที่ความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอนถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่าชีวิตเสียสมดุลแล้ว 5. ความรู้สึกผิดหรือความกดดันซ้ำๆ หากคุณรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำงานมากพอ หรือรู้สึกผิดที่ละเลยครอบครัวอยู่ตลอดเวลา นั่นหมายความว่าคุณกำลังพยายามรักษาสมดุลที่ไม่มีอยู่จริง ความรู้สึกกดดันแบบนี้คือสัญญาณว่าคุณต้องหยุดและทบทวนจังหวะชีวิตใหม่ 6. ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณ การป่วยเล็กซ้ำๆ การปวดหัว นอนไม่หลับ หรือรู้สึกอ่อนแรงบ่อยๆ ล้วนเป็นการเตือนว่าร่างกายและจิตใจไม่ได้อยู่ในจุดสมดุล หากละเลยไปเรื่อยๆ อาจกลายเป็นปัญหาสุขภาพที่หนักขึ้นได้ ท้ายที่สุดสัญญาณเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว แต่คือเครื่องบอกทางให้คุณรู้ว่า ถึงเวลาที่ต้องหยุดพัก หันมาฟังหัวใจ และปรับชีวิตให้กลับมาพอดีอีกครั้ง เพราะการฟังสัญญาณเล็กๆ ตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยให้เราไม่ต้องรอให้ชีวิตพังลงไปก่อน ถึงจะหันมาแก้ไข
วิธีสร้างสมดุลในชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม สมดุลในชีวิตไม่ได้หมายถึงการทำทุกอย่างเท่ากัน แต่คือการหาจังหวะที่พอดีกับหัวใจและสถานการณ์ของเราเอง การสร้างสมดุลจึงไม่ใช่แนวคิดที่เลื่อนลอย แต่สามารถทำได้จริงในชีวิตประจำวัน ผ่านการลงมือปฏิบัติเล็ก ๆ ที่สม่ำเสมอ 1. จัดสรรเวลาอย่างมีสติ ลองทบทวนดูว่าเวลาของคุณหมดไปกับอะไรบ้างในแต่ละวัน จากนั้นแบ่งเวลาให้ทั้งงาน การพักผ่อน และความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่การรู้ว่าอะไรคือเวลาทำและอะไรคือเวลาพัก จะช่วยให้ใจคุณไม่ถูกกลืนไปด้านใดด้านหนึ่งเกินไป 2. ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน boundaries สมดุลเกิดขึ้นเมื่อเรากล้าที่จะบอกว่าพอแล้วกับสิ่งที่เกินกำลัง เช่น ไม่ตอบงานนอกเวลาพัก ไม่ยอมให้คนอื่นใช้เวลาหรือพลังงานของเรามากเกินไป ขอบเขตเหล่านี้คือเกราะป้องกันที่ทำให้ชีวิตเราไม่เสียสมดุล 3. ดูแลตัวเองพอๆกับการดูแลผู้อื่น หลายครั้งเราทุ่มให้คนรอบข้างจนลืมว่าตัวเองก็ต้องการการดูแลเช่นกัน การพักผ่อน การทำสิ่งที่ชอบ หรือการให้รางวัลเล็ก ๆ แก่ตัวเอง คือวิธีทำให้หัวใจเต็มพอที่จะกลับไปแบ่งปันกับผู้อื่นได้ โดยไม่หมดแรง 4. ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ไม่จำเป็นต้องมีคนรอบตัวมากมาย แต่ควรมีเวลาคุณภาพกับคนที่ทำให้ใจเราอบอุ่นและสงบ ความสัมพันธ์ที่ดีคือหนึ่งในเสาหลักของสมดุลชีวิต เพราะมันช่วยเติมพลังใจและลดความเครียดได้อย่างมาก 5. ฝึกสติและอยู่กับปัจจุบัน การหยุดหายใจลึกๆสักครู่ การนั่งเงียบๆ หรือแม้แต่การดื่มชาร้อนโดยไม่รีบเร่ง เป็นการฝึกให้หัวใจอยู่กับปัจจุบัน สมดุลไม่ได้เกิดจากการทำให้ครบทุกอย่าง แต่เกิดจากการอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างเต็มที่ 6. ยอมให้มีเวลาที่ไม่ต้องทำอะไร ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การปล่อยให้ตัวเองมีเวลาว่างบ้าง ถือเป็นของขวัญที่ช่วยฟื้นฟูสมดุลในใจ การไม่ทำอะไรเลย ไม่ใช่ความไร้ค่า แต่คือพื้นที่ให้หัวใจได้พักและหายใจ ท้ายที่สุด สมดุลในชีวิตคือการเลือกใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดิน เมื่อไหร่ควรพัก และเมื่อไหร่ควรหันกลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพราะชีวิตที่สมดุลไม่ใช่ชีวิตที่ทำทุกอย่างได้พร้อมกัน แต่คือชีวิตที่หัวใจเรารู้สึกว่า พอดี
วันนี้เราได้คุยกันเรื่องการสร้างสมดุลในชีวิต เราได้เห็นแล้วว่าทำไม สมดุลจึงสำคัญต่อหัวใจมนุษย์ เพราะหากชีวิตเอนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป
หัวใจก็จะเหนื่อยล้าและรู้สึกขาดหาย เราได้เรียนรู้ที่จะสังเกตสัญญาณที่บอกว่า ชีวิตกำลังเสียสมดุล ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยเรื้อรัง ความสัมพันธ์ที่เริ่มเปราะบาง หรือความรู้สึกว่างเปล่า แม้จะมีทุกอย่างครบถ้วน และเรายังได้รู้จักวิธีสร้างสมดุลอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรเวลา การตั้งขอบเขต การดูแลตัวเองพอๆกับดูแลผู้อื่น และการฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน อยากฝากประโยคกำลังใจเล็กๆ ไว้ครับ สมดุลไม่ใช่การทำทุกอย่างเท่ากัน แต่คือการหาจังหวะที่หัวใจรู้สึกพอดี ถ้าวันนี้คุณได้แรงบันดาลใจเล็กๆ จากตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม เต่าน้อยคอยตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนข้างๆ กันต่อไป และในตอนหน้าเราจะพูดถึงเรื่อง การเดินทางด้วยหัวใจที่เบา Walking Light-Hearted Through Life เพราะเมื่อหัวใจเราเบา เราจะไม่เพียงใช้ชีวิตอย่างอิสระ แต่ยังสามารถยิ้มได้แม้ในวันที่โลกไม่ใจดีกับเรา แล้วเจอกันในตอนถัดไปนะครับ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆจึงสำคัญ แต่ถ้าเรามีกันและกัน ทุกอย่างก็เบาลงเสมอ